รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัย ผาสุขธรรมในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับในวันพระเราควรงดเหล้าเพื่อที่จะเข้าในกิจกรรมทางพุทธศาสนาแต่ขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับนะฮะมีพรรคหนึ่งพรรคใดนะฮะที่เขา กล่าวมาพูดให้แนวคิดมาว่านะฮะดีจริงหรือสำหรับในการขายเหล้าในวันพระแล้วมันอย่างนี้เนี่ยมันจะไป มีสิทธิริดรอนกับศาสนาอื่นหรือเปล่า เอ้ามันจะเป็นอย่างนั้นน่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมานั่งคุยกับทางหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพร
อย่างนี้เลยครับหลวงพ่อครับสำหรับในผมเอาพูดเลยก็ได้เอาพรรคก้าวไกลเขาให้แนวคิดมานะฮะกับในเรื่องของการขาย เหล้าในวันพระแล้วมันจะไปสิทธิริดรอนกับศาสนาอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันดีจริงหรือเปล่าครับหลวงพ่อครับอืม
อาตมายืนยันว่าถ้าทำได้ ดีจริง เพราะว่าสติของมนุษย์เราเนี่ย มันถูกผลาญด้วยน้ำผลาญสติ
อืม
แล้วมันจะไปดีได้ไงแล้วถ้าหยุดไม่ผลาญสติเจริญสติในวันสำคัญสำคัญเนี่ย
ครับ
ยังไงยังไงก็เติมเชื้อความดีเข้าไป
อืม
เพื่อขับไล่ความขาดสติหลงมัวเมาอะไรเนี้ย
อืมครับหลวงพ่อ
แต่ที่ถ้าหากว่าพูดอย่างนักการเมืองที่พูดเนี่ย อะไรเขาเรียกสิทธิมนุษยชนจ๋าเนี่ย
<laughs> ครับ
เราเพื่อไม่ให้กระทบกระทั่งกันก็ เลือกทำเฉพาะที่เฉพาะที่
อืม
เป็นนโยบายของแต่ละที่
ครับหลวงพ่อ
ไอ้เรื่องงดเหล้าเข้าพรรษาเรื่อง งดไม่ขายเหล้าสุราในวันวิสาขมาฆะเนี่ย มันเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา
โอ
เป็นแห่ง้แรกของประเทศไทย
ครับหลวงพ่อ
แล้วเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นไม่ถึงห้าสิบปี
ฮะอืม
เมื่อก่อนนี้งดเหล้าอะไรไม่ไม่ขายเหล้าวันสำคัญไม่มีแตะเลย
ครับ
ก็ขายกันไปทุกวันทุกวันเนี่ย
อืมอืม
แต่ตอนนี้มีพันตำรวจเอกทำไมนั้นจำได้นะ
ครับหลวงพ่อ
จำชื่อไม่ได้ ประกาศขอร้องว่าขอจังหวัดเราเป็นจังหวัดแรก
โอ้โห
แล้วก็ตอนนี้ตื่นกันไปแทบทุกจังหวัดเลย
อืมครับหลวงพ่อ
ตอนนี้เอาพรรคก้าวไกลจะไม่ตื่น
กล้า
จะรักษาความหลับไหลมัวเมาก็ก็ก็ทำไปแต่ในเขตในจังหวัดในที่
อ่า
ที่เขาพร้อมใจกันน่ะ
ครับหลวงพ่อ
หรือคนส่วนใหญ่เอ้าประชามติ
อืม
ประชามติคนส่วนใหญ่อย่างโคราชเนี่ยผ่านตอนนั้นนี่ทำได้ผลมาก
ครับ
แล้วก็จังหวัดข้างเคียงวิ่งตามกันเป็นแถวเลย
อืม อืม
ก็เลยเกิดทั้งประเทศเลย
โอ้โฮดีจังเลย
นี่ไม่ได้เกิดจากรัฐบาลนั่นน่ะ
ครับหลวงพ่อ
เกิดจากพันตำรวจเอก
โอ้โฮ
ที่เป็นผู้ บริหารจังหวัดอยู่ตอนนั้น
ครับ ก็เลยโครงการก็เลยมาถึงทุกวันนี้เลยครับหลวงพ่อครอบคลุม
ก็แน่นอน เพราะว่า เราเราไม่ปฏิบัติข้อที่หนึ่งในชาวพุทธเนี่ย
อืม
เอาละเขาก้าวไกลจะศาสนาไหนก็ก็อยู่เรื่องของเขาไป
อืม
แต่ว่าเราชาวพุทธในกลุ่มของเราอะ
ครับ
เราประกาศศักดาของเรามั่งสิ
อืม
เราจะต้องงดต้องเว้นต้องละต้องเลิก
อืม ครับหลวงพ่อ
และเป็นการทำตาม คำสอนข้อที่หนึ่ง ในโอวาทปาติโมกข์เนี่ย
อืม ครับ
ปัดบาปออกจากตัวปัดชั่วออกจากใจ
อืม
ปัดเหล้าไม่ให้เข้าคอเลยเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
มันต้องมีมั่งสิ
อ๋อ
ถ้าไม่มีเลยก็แสดงว่าข้อที่หนึ่งคำสอนพุทธเจ้า
ฮะ
หายสาบสูญ
ครับหลวงพ่อ
สอนมาเหนื่อยเปล่า
<laughs> ครับ
พอพอเรื่องกินเหล้าแล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่องต่อไปก็คือ
อืม
พอขาดสติพูดจาไม่เข้าหู
ครับหลวงพ่อ
ต่อไปก็มีเพราะว่ามีข้อต่อมาเนี่ย
อืม อืม
ไม่พูดร้าย คนเมานี่พูดดีน้อย
อืม ครับหลวงพ่อ
ส่วนใหญ่พูด ไม่ค่อยเข้าเรื่องเข้าหู
<laughs> ครับ
พอพูดไม่เข้าหูพูดร้ายเดี๋ยวก็ลงมือทำร้าย
โอ้ นี่เจ็บ อือฮึ
แล้วก็จะไม่ชอบความสงบสงัด
ครับ อืม
จะชอบแต่ความวุ่นวายเออกระเลิกคึกขนอง
อืม จริง
เพราะนั้นถ้า คิดว่า ไม่ต้องงดกันละให้กินกันตามอำเภอใจ
ครับ
ก็จังที่ไหนทำก็ทำไป เรามีสิทธิ์ห้ามไม่ได้
อืม ครับหลวงพ่อ
แต่ถ้า มันเกิดมีสิทธิ์บ้างล่ะ
นี่ไง นี่ไง
เผื่อมันมีสิทธิ์จะทำได้บ้างล่ะ ทำไมก้าวไกลไม่เว้นช่องไว้ให้บ้างเหรอ
<laughs>
จะปิดประตูเมากันตลอดหรือไง
<laughs>
เอ่อตรงนี้นะ
ครับหลวงพ่อ
มันเป็นเรื่องที่ คนเราเนี่ย ถ้าไม่คิด จัดงานอะไร ที่มันมี ลดละเลิกบ้างเอาแต่มัวเมาสนุกสนานเพลิดเพลิน จนขาดสติเมื่อสองวันนี้มีเรื่องขำที่สุดเรื่อง
ครับหลวงพ่อ
เขาจ้างหมอลำมา เปิดเวทีเล่นเก็บบัตรเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ถึงร้อยมั้ง ปรากฏว่า ไอ้ป้ายเนี่ยเขาขึ้นว่า หมอลำจะเล่นตลอด ยันสว่าง
อืม ครับ
ท่านี้คนดูมันก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาเล่นยันสว่างนี้เราไปดึกหน่อยก็ได้
อืม
ที่ไหนได้ ตำรวจก็มาเตือนแล้วว่ากฎหมายว่าให้ได้แค่ตีหนึ่ง
อืม ครับ
ตอนนี้ป้ายมันไม่ได้ไปลด
อ๋อ
เวลา ไอ้คนก็อ่านก็โอ้มาตียันสว่าง
ครับ
ปรากฏว่าพอถึงตีหนึ่งปั๊บหมอลำหยุด พอหมอลำหยุดไอ้พวกซึ่งไม่ได้ฟังได้เพลงสองเพลงเอง
<laughs>
ก็ปาแก้วปาขวดปาเก้าอี้
โอ้ยตายเลย
ป่นปี้เลย
ครับหลวงพ่อ
รถลาของพวกหมอลำก็เสียหายอีก
อืม
เนี่ยก็ติด
ครับหลวงพ่ออืม
อย่างน้อยก็ต้องใช้จ่าย
เออ
ทำลายข้าวของเขา
เละเทะเลยครับหลวงพ่ออ่าฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเวลาเราไปซื้อเหล้าในวันพระอย่างนี้เนี่ยก็ต้องเอาบัตรประชาชนแล้วระบุว่าฉันศาสนานี้นะ
เออ
<laughs> อย่างนี้เลยครับหลวงพ่อเออครับ
ใช่ใช่ จะเอากันอย่างนั้นก็เอา
<laughs> และที่สำ
เราไม่ว่า
และที่สำคัญครับหลวงพ่อครับมันอย่างนี้ครับก็คือว่าก็จะมีแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งว่าเอาถ้าอย่างนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยอย่างเงี้ยได้ใช้เฉพาะกับประชาชนเอา แล้วทางพระสงฆ์ล่ะ
อืม
ดื่มเหล้ากันในวันพระแต่เป็นการผิดศีลอย่างเดียว
<laughs> ไอ้นี่ก็โดนจับสึกหมดเลย เล่นไพ่กินเหล้า
<laughs> อ่าฮะ
ปีนี้นะโดนจับสึกไปเกือบร้อยองค์
อืม
เล่นไพ่กินเหล้ากันเสพยาเสพติด
ครับ ครับ
น่าจะเป็นร้อยองค์
อืม
ก็บอกแล้วว่าทะเลฟ้างใหญ่ ธรรมวินัยของพระองค์ เหมือนกับทะเลฟ้างใหญ่มีขยะลอยลงไปในทะเล คลื่นก็จะซัดขึ้นฝั่ง
อืม
ถ้าขืนไปทำก็โดนซัดขึ้นฝั่ง
อืม อืมครับหลวงพ่อ
นี่ เออเออที่กินที่พูดเรื่องนั้นดีนะที่ว่า เว้นวันมาฆวิสาขะ
ครับ
แต่พระนี่ต้องเว้นตลอด
อืมครับหลวงพ่อ
ต้องเว้นตลอดเด็ดขาดไปเลย
ครับ ครับ
ถ้าหวนกลับไปกินไปเสพอีก
อืม
ก็หมดสภาพ
อืมแต่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเนี่ยครับหลวงพ่อเขาบอกว่าอย่างนี้เป็นการเว้นวรรคของกฎหมาย
อืม
กฎหมายของประชาชนทั่วไปอ่าอย่างนี้ครับเพราะว่าทางพระสงฆ์เขาไม่ได้รับโทษเหมือนกับประชาชนทั่วไปแต่เป็นการรับโทษของทางฝ่ายของทางพุทธศีล
ใช่ โอ้ยนั่นรับจับศึกเลยไปเลย ต้องออกเลยพ้นสภาพความเป็นพระไปเลย
อืม ครับหลวงพ่อ
แล้วคุณจะพ้นสภาพความเป็นมนุษย์ ที่มีศาสนาไปเลยไง
<laughs> ยาก มันก็ไม่ได้ครับหลวงพ่อครับเออครับไม่ได้ครับและขณะเดียวกันนะครับหลวงพ่อครับในเรื่องของการดื่มเหล้าเอาละครับหลวงพ่อครับผมอยากจะเพิ่มเติมกับเรื่องของถ้าวันพระเอาวันพระเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็มีวันพระวันหนึ่งเนี่ยครับหลวงพ่อเออมันจริงๆมันก็น่าจะมีแนวคิดอย่างนี้เหมือนกันนะหลวงพ่อ
ไม่ได้ ใช่ เขาได้มาพูดมานานแล้วโบราณไอ้นี่มันเลวจริงๆวันโกนก็ไม่ละวันพระมันก็ไม่เว้น
อืม
เนี่ยก็พูดอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
อืมเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ครับหลวงพ่อเอาสักวันได้ไหมสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเอาสักวันได้ไหม
แล้ววิสาขมาฆะมีแค่สาม ปีหนึ่งสามครั้ง แม่ คนเราจะไม่มีช่องว่าง
<laughs> ครับหลวงพ่อ
เอ่อถ้าไม่รู้จักเว้นจากละจากงดเนี่ย ภาวะจิตเสื่อมภาวะจิตทราม มันก็จะเกิดขึ้น
อืม
แต่พอรู้จักเว้นรู้จักห้าม ไอ้คำว่าทะมะแปลว่าฝึกจิตข่มใจเนี่ยว่าจะไม่ดื่มไม่นั่นมันเริ่มเกิดขึ้นเป็นช่วงๆถึงว่ามันไม่เลิกตลอดกาลแต่มันก็มีวันที่มันห้ามใจหนักแน่น
อืม
ไม่ ที่จะทำไม่เคยทำมาเนี่ย งดเว้นสักวัน
อืมครับหลวงพ่อ
แต่นี้ดูเนี่ยวันนี้ไม่ได้ดูข่าว
ครับ
เพราะเมื่อวานวันมาฆะ
อืม
วันนี้ จะมีคดีอะไรเกี่ยวกับเรื่องเหล้าบ้าง
โอ้โฮ ครับหลวงพ่อ
เนี่ยมันก็น่าดู
เออ ครับหลวงพ่อ
แต่ว่าแต่คดีนั้นมีแน่นอน
มีแน่นอนครับหลวงพ่อครับเออ
ขับรถชนเพราะเมา
นี่ไง
อะไรต่างๆเนี่ยต้องมี
ครับ อะฮะ เพราะว่าที่ตำรวจที่ท่าน เอ่อ เสียไปก็เพราะเรื่องนี้เหมือนกันที่ขับเคี่ยวกันไปอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อ
ได้
มันก็เนี่ย ก็เป็นเพราะเรื่องนี้แหละครับหลวงพ่อครับ
เรื่องนี้
เป็นสำคัญเลยครับจริงๆครับหลวงพ่อ แล้วก็ขณะเดียวกันครับหลวงพ่อครับ ไอ้การดื่มเหล้าเนี่ย แล้วมันไปผูกกับเรื่องของทางศาสนา ผมว่ามัน มันไม่น่า ไม่น่าที่จะแบบ
อาตมาว่ามันเป็นธรรมชาติของนักการเมือง
อืม
ซึ่งจะ ประเด็นว่าอันไหนโกยคะแนนได้ อันไหนโกยคะแนนไม่ได้
อืม อืม
ถามว่าคนในประเทศเนี่ยกินเหล้า เท่าไหร่
อืม
ถ้าพูดไปโดนใจ แฟนคลับกินเหล้าเนี่ย ก็อาจจะใส่คะแนนให้
<laughs> จริง
แต่ถ้าไปฝางเนี่ยอาจจะโดน
โดน
โดน
<laughs> เออ ครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย โอ้โฮ ถ้าพูดถึงคนที่ดื่มนะ อ่า ตอนนี้เนี่ย คนที่ดื่มอะ ผมว่าเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นั่นน่ะ มันตอนนี้เราเหลือน้อยมากพวกที่ไม่ดื่มจริงๆเนี่ย
อืม
เพราะนั้นถ้าไม่มีคิดวันอย่างนี้กันขึ้นมาบ้าง ไม่ลดไม่ละไม่เลิกเลยอาตมาว่านะตั้งแต่ พันเอกคนนั้นทำไว้พันเอกคนนี้
ครับครับ
อุบัติเหตุ ในวันนั้นเขาบอก ลดไปเยอะเลย ไม่ใช่วันมาฆะ อุบัติเหตุเกิดเท่านั้นเท่านั้น แต่พอถึงวันมาฆะอุบัติเหตุเกิดน้อย
อืม
ก็เพราะว่าเราเขาไม่ให้ขาย
ครับหลวงพ่อ
และคนก็ไม่กิน
ครับ อืม
ก็เลยลดไปได้เยอะ
ลดไปได้เยอะ ครับหลวงพ่อครับ แม่หลวงพ่อครับ เห็นว่าหลวงพ่อกำลังที่จะมี เอ่อ งาน Walk Rally แหมเอาสักหน่อยครับ เอาคุยกันยาวๆ
วิถีนนท์
<laughs> อ่าฮะ
ก็คือวิ่งเดินออกกำลังสามกิโล
ครับหลวงพ่อ
แล้วก็จะมีผลหมากรากไม้อาจจะมีกล้วยสุกแฝน แล้วก็มี สารพัดอย่างเลย
ครับหลวงพ่อ
ที่เป็นเรื่องของกินของทานแต่เน้นอะไรรู้ไหม
ฮะ
แค่โรคที่มันไม่น่าจะเกิดกับประเทศไทย โรคปลอดพืช
<laughs>
โรคปลอดพืชคือในร่างกายนี่กระเพาะเนี่ย
ฮะ
ไม่มีพืชผักผลไม้อยู่เลย
อืม
มีแต่ไอ้พวกอะไรที่เขาเรียกฟาสต์ฟู้ด
ครับ อ่าฮะ
ไอ
ขยะอาหารอาหารขยะ
อาหารขยะ
อ่าฮะ
ขยะ
ฮะ ฮะ
แต่นี่สุขภาพคนก็แย่
ครับ
เดี๋ยวนี้คำว่าเมนูเชิดชูสุขภาพ มันกำลังมาแรง
อืม
เพราะนั้นเราจะทำพืชผักผลไม้รากไม้ ไว้ให้ทานกันเต็มที่เลย
ครับหลวงพ่อ
เพราะว่าตอนนี้เราปลูกผักเต็มพิกัด
อืม
มาจากจังหวัดตากอำเภอพบพระเนี่ย
ฮะ
เรามีผักหัวหอมหัวกระเทียมเต็มที่
อืม
นั้นใครมา แรลลี่กันเนี่ย ก็จะได้ของพวกนี้ติดไม้ติดมือไป
โอ้
และบัตรก็ไม่ได้แพงมากนะ
ครับหลวงพ่อ
คิดถึงค่าอาหารที่ได้กินได้ทาน
ฮะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าหรือไงเนี่ย้
โอ ยถูกครับหลวงพ่ออ่าสำหรับคนที่
ใช่ แล้วกินกันทั้งวัน <laughs> กินกันทั้งวัน
<laughs> เดี๋ยวนะหลวงพ่อวิ่งไปกินไปหรือยังไงเนี่ยหลวงพ่อ
มีทั้งจุดมีวิ่ง
<chuckles>
จุดหนึ่งวิ่งเดินมาจุดหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็กิน
ครับหลวงพ่อ
กินแล้วก็หยุดเดินต่อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
มันจะมีเป็นจุดๆของกินมันจะวาง เส้นทางตลอด
อ๋อเออ
ไอ้กล้วยสุกกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอม เฟือเครือที่สุกๆอ่ะก็จะแฝงไว้
ครับ
วิ่งไป ปิดสักลูกหนึ่งกินไปเรื่อยๆเนี่ย
<laughs> เออ วิ่งจากไหนไปไหนครับหลวงพ่ออันเนี้ย
เออจากวัดเนี้ยไปถึงสวนบัว มันจะมีสวนบัวอยู่ข้างในสวย
อ๋อ ครับหลวงพ่อฮะเออรู้สึกว่าในกิจกรรมนี้
สวนแก้วกับสวนบัว
อ่าฮะ
เชื่อมกัน
อ๋อ
ระยะก็สามกิโล
สามกิโลก็พอประมาณครับหลวงพ่ออ่าฮะ
ไม่ทันเหนื่อย
ไม่ทันเลย <laughs> แต่ขณะเดียวกันก็หลวงพ่ออันนี้เพิ่งเกิดใช่ไหมหลวงพ่ออาทิตย์ที่แล้วยังไม่
เพิ่งประชุมกันเมื่อวะ เอ่อประมาณวันวันอาทิตย์เนี่ย เพิ่งประชุมประกาศ
อ๋อ ครับ
จะจัดงานนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว
เออ เออครับหลวงพ่อโอ้มีคนสนับสนุนกันเยอะแยะเลยนะครับหลวงพ่อ
โอ้ยมีคนจองเยอะเลย
อ่าฮะครับอืม
เราจะรับเท่าไหร่กี่ร้อยสามร้อยห้าร้อยคนเนี่ย
ครับแม่ ดูเสื้อเขาก็สวยสีวย
ม ทั้ง ธนาคารออมสิน
ครับหลวงพ่อ
มีทั้งการท่องเที่ยว
อ่าครับ
มีทั้งในอำเภอ
ฮะ
มาแล้วก็ประธานชุมชน
ครับหลวงพ่อ
มากันเจ็ดแปดคนที่มาเปิดสัมมนา
ครับ โอ้โห
เปิดงานเนี้ย
อ่าฮะเหมือนหลวงพ่อเนี่ยจะเต็มที่สำหรับในเรื่องของการเอ่อเชิงการท่องเที่ยวเลยนะครับหลวงพ่อ
แน่นอนแน่นอนเข้าทางแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อ่าฮะ ฮะ
เขาบอกว่าไอ้ท่องเที่ยวเนี่ยออกทีวีเมื่อไม่กี่วันเนี่ย ท่องเที่ยวนอนโรงแรมไปถนนข้าวสารอะไรแบบเก่าๆเนี่ย
ฮะ
มากี่ปีก็ไอ้ถนนเนี่ย มากี่ปีก็ไอ้โรงแรมเนี่ย
ฮะฮะ
คนมาหลายๆเที่ยวมันก็เซ็งกันนะ ตอนนี้เขาบอกอารมณ์คนท่องเที่ยวเริ่มเปลี่ยน
โอ้โห ครับหลวงพ่อ
หนึ่ง อยากท่องเที่ยวเชิงกีฬา
อืม
ออกกำลังเดินวิ่ง
อืม
จักรยานอะไรพวกเนี้ย
ครับหลวงพ่อ
มีให้ถีบ สอง ธรรมชาติ
ธรรมชาติอืม
มีสิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่ดี
ครับ
ร่มเย็น
อืม
อันเนี้ยเขาต้องการมาก
ครับหลวงพ่อ
เปลี่ยนละไอการท่องเที่ยวมันไม่ใช่ว่าจะต้องไปสร้างโรงแรมหรูๆบางทีคนอยากไปนอนรีสอร์ท
ถูกครับหลวงพ่อ
บางคนนอกจากนอนรีสอร์ทแล้วยัง ยิ่งกว่านั้นอีก
ฮะ
นอนในเขตที่ป่าสงวนเนี่ยแต่ที่เขาจัดไว้
เออ ครับ
ปลอดภัย
ครับ
เสือช้างไม่เข้ามาทำลาย
อ่าฮะ ครับคือนอนในเต็นท์มีกลางเต็นท์อย่างเงี้ยครับหลวงพ่อหลวงพ่อจะมีไหมกางเต็นท์
ใช่นอนเต็นท์ใหญ่ใช่ อนาคตอนาคต
อนาคตจะมี
กำลังทำบ้านหลังเล็กๆเล็กๆใช่
เหรอ ที่ไหนหลวงพ่อ
อยู่ด้านในเนี่ย
อ๋อฮะครับ
ตอนนี้ทำไปได้สี่หลังแล้ว
อ๋อฮะครับหลวงพ่อ
ปลูกอยู่ชายน้ำเลย
โอ้ย
ปลูกชายน้ำเล็กๆนอนได้ไม่เกินสองคน
ฮะ เริ่มยังหลวงพ่อ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
กี่กี่หลังแล้วตอนนี้หลวงพ่อ
ตอนนี้ได้สี่
สี่หลัง
เดี๋ยวจะทำสักห้ารวมเป็นเก้า
เออฮะ เป็นเก้า
เก้าหลัง
อ๋อเป็นลักษณะของเหมือนคล้ายๆกับรีสอร์ทอย่างนี้เหรอพ่อหลวงพ่อ
ใช่ทำแบบนั้นเลยใช้ไม้ข้างฝาเป็นไม้ไผ่
อ่า ครับ
ไม่ทำเป็นปูน
อืม
ไม้ไผ่
อ่าคือแบบอยู่แบบติดดินธรรมดาธรรมชาติ
แน่นอนเลย คือต้องคนรักธรรมชาติการท่องเที่ยวแบบสุนทรียะ
ฮะ
ทางธรรมชาติเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
คุณจะเอาหรูหราก็ไปเที่ยวแบบโรงแรมไป
อืม
แล้วก็วนเวียนกันอยู่อย่างนั้นเนี่ย
ฮะ
กี่ปีกี่ปีมาก็นอนโรงแรมแบบเนี้ย
ครับ
เที่ยวอยู่ถนนข้าวสารอยู่เงี้ย
อืม ฮะฮะหลวงพ่อ
แต่ตอนนี้ต่อไปเนี้ยมันจะเริ่ม ปรับแล้ว
ฮะ
เขาบอกว่าต่อไปนี้การท่องเที่ยวชุมชนเนี่ย จะไม่ใช่เป็นเมืองสองเมืองรองแล้ว
ฮะ
จะกลายเป็นว่าท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ย ในชนบท เล็กๆที่มีวัฒนธรรมวิถีชีพชาวพุทธ
อืม
นี่วิถีแต่ละท้องถิ่นนี่วิถีนนท์เป็นยังไง ก็ลองมาดูว่ามีสวนมีอะไรต่ออะไร
โอ้แล้ว ได้นอนรีสอร์ทและแถมกินผลไม้ได้ด้วยหลวงพ่อ
โอ้ยสบาย เรียกว่าตื่นมาอยู่กระดงผลไม้
ฮะครับหลวงพ่อ
แต่กินกันเต็มที่เลยและปีนี้เป็นปีที่ประหลาดมาก
ครับ
แต่มานึกไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
อืม
ชาวบ้านรอบๆเนี้ย บางทีขายผลไม้ไปนั่งเฝ้า กระจาดหนึ่งเนี่ย
ฮะ
เมื่อวันสองวันนี้มีบอกว่านั่งขายมะปรางยี่สิบกิโลทั้งวันขายได้กิโลเดียว
โอ้ตาย
นั่งเฝ้ากระจาดทั้งวัน
ฮะ
เออ เอามาฝากพระพยอมวัดสวนแก้วดีกว่า
ห้า
คุณรับเงินไปเลย เราขายไม่หมดเราก็แจก
ฮะ
ไปบิณฑบาตแจก
ครับหลวงพ่อ
ทำกระเช้าแจกทุกวัน
ครับหลวงพ่อ
ถ้าใครทำบุญห้าร้อยแจกกระเช้าผลไม้
อืมครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ชาวบ้านแถวนี้เลยเริ่ม เอามาให้
หูย
เอามาฝากขายมั่งมา ขายให้ทางวัดให้ทางวัดจัดการไปแจกไปอะไร
ฮะ ครับ
แล้วคนมาทำบุญนี่จะสังเกตดูว่าถ้าเข้าไปถวายสังฆทานจะต้องหิ้วกระเช้าผลไม้กลับบ้าน
ฮะ ฮะครับหลวงพ่อ
เราเจ็บใจคำโบราณที่จีนว่าเรา ทำบุญเสียเปล่าไหว้เจ้าดีกว่า
<laughs> ครับ
คราวนี้เรา ตั้งแซงบ้างละ
ครับหลวงพ่อ
เป็ดไก่กับผลไม้ใครจะเหนือกว่ากันก็แล้วแต่
ครับอ่าฮะอย่างนี้เลยท่านผู้ชมครับสำหรับในส่วนในเรื่องของข่าวสารที่วัดสวนแก้วผมมาแต่ละที่แต่ละที่แต่ละครั้งแต่ละอาทิตย์เนี่ย หลวงพ่อจะมีโปรเจกต์โครงการต่างๆมากมายจริงๆฮะโดยโดยเนี่ยอย่างโครงการ อ่า Walk Rally อย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะเนี่ยอาทิตย์ก่อนเนี่ยผมไม่ทราบนะ <laughs> เพิ่งมาทราบอาทิตย์นี้นั่นหมายความว่านี่คือมีอะไรที่สร้างสรรค์มากมายจริงๆสำหรับที่วัดสวนแก้วและเชิญชวนสำหรับคนที่อยากจะมาพักผ่อน <laughs> ที่
เขาบอกวันๆหนึ่งอย่าอย่าใช้แต่ขาเดิน
วัดแก้ว ครับหลวงพ่อ
ต้องใช้หัวเดินบ้าง <laughs> คิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาบ้าง
ครับหลวงพ่อเพราะว่าหลวงพ่อเองเนี่ยก็ไม่ออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ต่อไปนี้ไม่ไปแล้ว
อ่าฮะ
จะพยายามวันนี้เขาก็นิมนต์ให้ไปออกรายการ
ฮะ
หลายสถานี
ครับหลวงพ่อ
บอกขอ
อืม
ภายในสองปีเนี่ย อามาจะต้องทำทุกอย่างในเนี้ยเป้าหมายเดิมเนี่ยต้องให้สำเร็จ
อืม
ตอนนี้ซอยต่างๆเนี่ยก็ยังเพิ่งจะเริ่ม
ครับหลวงพ่อ
ยังไม่ได้เดินเป็นรูปเป็นร่างอย่างชัดเจน
ฮะ
ก็กะเวลาสองปีนี่ทุกอย่างเสร็จ แล้วตอนนี้ หลังพิงถ้ำ ปลดเกษียณ
อืม <laughs> หลังพี่ทำเออครับหลวงพ่ออ่ะดังนั้นกราบนมัสการลาแล้วหลวงพ่อครับไปแล้วท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ